ลูกมาด้วยกัน
แม่สวยมากเลย วันนี้เป็น costume ด้วย ให้น้องเบลทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะ น้องเบลไปแล้วคุณแม่ค่ะทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แค่คำสองคำก็รับความหมาย เออ
แล้ววันนี้เบลอ่ะมีชื่อเข้าชิงขวัญใจมหาชนกับเราด้วยโหวตไหมคะ ไหนใครโหวตให้น้องเบลบ้างยกมือ โหวตให้เบลล่าเยอะมากเลยนะคะเบลล่าลุ้นไหมคะกับรางวัลในปีนี้ค่ะ
ก็ลุ้นค่ะความจริงแค่มีชื่อเข้าเนี่ยเป็นเกียรติมากๆอยู่แล้วค่ะค่ะ อ่า แล้วพวกเราก็จะลุ้นด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเบลกับคุณแม่เนี่ยเดินเข้าไปแล้วได้นั่งพักผ่อนในฮอลล์กันก่อน แล้วจะได้รับรางวัลหรือไม่ เราจะเชียร์กันให้สุดหัวใจเลยนะ
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้านในสวยมากๆนะคะเชิญพักผ่อนนะคะแล้วก็เชิญถ่ายทักทายแฟนๆกันไป เอางี้ดีกว่าไหนๆก็ติดชมนะคะ ด้วยเบลล่าราณีและคุณแม่ปราณีนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันด้านในนะคะ สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะเบลล่าราณีเขาน่ารักมากนะเขาก็ทักทายแฟนๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนมุมนู้นนะคะรอสักครู่เดียวนะคะเพราะว่าแฟนคลับเบลล่ากับคุณแม่มาเยอะมากๆเลยค่ะ เสียงกรี๊ดไม่ตกอ่ะแล้วเหมือนแฟนคลับเขาจะรู้นะว่าน้องเบลกำลังมาแล้วไม่ไปไหนเลยอ่ะ โอ้
แฟนคลับที่เข้าไปเชียร์ในฮอลล์อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรที่เป็นสีเทาอ่ะให้เข้าประตูหนึ่งถ้าเป็น wristband อ่ะเข้าประตูสองและสามแล้วก็เข้าไปอย่างเป็นระเบียบ
ใช่แล้วนะคะ
ไม่นำน้ำไม่นำอาหารเข้าไปในฮอลล์นะคะ
ต้องค่ะ
แล้วเราก็จะไปลุ้นไปเชียร์คนที่เรารักด้วยกัน
ต้องอีกสักครู่เดียวเนี่ยประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการเริ่มงานด้านใน
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเจ้าคุณนะครับ เด็กชายพันชนกชมพันศักดิ์ครับ หรือปนดจากละครเรื่องสงครามสมรสครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแจมรัชตะนะคุณนะครับทางนายเอ็นที่ให้เกียรติแจมกับเจ้าคุณนะฮะมาในวันนี้นะฮะ แล้วก็ครั้งนี้นะครับ
ครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัล Nine Entertain Award สาขาครอบครัวแห่งปีได้แก่
ครอบครัวพี่เบลล่าราณีค แคมเปญครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับยินดีด้วยครับ
แฟนคลับอยู่ไหนล่ะแฟนคลับ
ด้านหลังนี่โอ้โหป้ายเยอะมากเลยนะฮะแฟนคลับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเบลล่าและคุณแม่ด้วยนะคะ เห็นบอกว่าเบลล่าไม่เคยควงคุณแม่ออกงานไหนๆเลย
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่คุณแม่
ใช่แล้ว ค่ะ
ออกงานนะฮะให้เกียรติ Nine Entertain มากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับรางวัลได้เลยค่ะ น้องเบลล่าและคุณแม่ค่ะ เชิญกล่าวความรู้สึกเลยค่ะ
ก็ยังเลยค่ะ ค่ะเอ่อขอบคุณ Nine Entertain มากๆนะคะ รางวัลนี้เป็นเกียรติมากๆจริงๆ ถึงขั้นที่คุณแม่ปราณีเอามาออกงานค่ะ นี่เป็นงานแรกของคุณแม่ค่ะ ขอทุกคนปรบมือให้กับคุณแม่ได้ไหมคะ ค่ะแล้วก็เชื่อว่าในหลาย ๆ ครอบครัวนะคะก็สมควรได้รับรางวัลนี้เช่นกันเบลก็ถือว่าเราสองคนเป็นตัวแทนที่รับรางวัลนี้แล้วกันนะคะก็สำหรับคำว่าครอบครัวของเบลมันเป็นคำที่กว้างมากๆแล้วก็หลากหลายมากอะค่ะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือดเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นความรักและก็การกระทำที่มอบให้กับกันและกันรวมถึงการสนับสนุนการความห่วงใยกันโดยที่มันไม่ได้จำกัดในเรื่องของทั้งสายเลือดในเรื่องของเพศหรือว่าสถานะทางทะเบียนนะคะก็แล้วเบลก็เชื่อว่าครอบครัวก็เป็นรากฐานสำคัญมากๆของทั้งชีวิตแล้วก็ของสังคมด้วยค่ะเบลก็ขอใช้รางวัลนี้สดุดีกับทุกคนที่สร้างครอบครัวขึ้นมานะคะก็ขอเป็นตัวแทนรับแทนทุกคนค่ะรางวัลนี้เป็นของทุกคนทุกครอบครัวค่ะและก็สุดท้ายนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดของเบลต้องยกให้คนนี้ค่ะคุณแม่ปราณีนะคะทุกคนเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้คุณแม่ยังตื่นมาส่งเบลไปทำงานทุกวันไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนค่ะคือแบบคุณแม่น่ารักมากๆค่ะก็ทุกความดีงามที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลนะคะขอยกให้ทางคุณแม่ปราณีแล้วก็คุณพ่ออาโนด้วยค่ะคือถ้าไม่มีสองคนนี้นะคะที่คอยเลี้ยงดูแล้วก็มอบความรักความห่วงใยให้เบลก็คงไม่มีเบลในวันนี้ค่ะสุดท้ายแล้วก็เอออยากจะบอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดนะคะที่จะมอบให้กับคนในครอบครัวได้ก็คือเวลาค่ะก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆนะคะกับรางวัลครอบครัวแห่งปีให้เราสองคนค่ะ
ขอบคุณคุณแม่และน้องเบลล่าด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุทธิชัยชื่นชูศิลป์ค่ะ กรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณแม่และน้องเบลล่าค่ะ คุณแม่ชุดสวยม มีป้ายไฟมาด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติมากับรางวัลนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณสุทธิชัยค่ะขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้รวมถึงผู้เชิญรางวัลทุกท่านเลยค่ะ
อันเดี๋ยวขอกล้องของนายเอนเตอร์เทนก่อนนะครับ
โอเค
พร้อมนะวิดีโอนะจ๊ะวิดีโอวิดีโอ
วิดีโอเนาะอะไร วิดีโอนะหนึ่งสองสาม
โอเคขอขอขอเฮเบาอีกนิดนึง
เบาเบาวันนี้เหรอ
เอา
เอาเบาๆ
เย่อะเย่
หนึ่งสองสาม
รางวัลอะไรนะ
รางวัลอะไรรางวัลอะไร หนึ่งสองสาม เอาใหม่ขออีกรอบนึงค่ะ พี่พลอยพี่พลอย
มันไม่มีเสียงเลย
ให้คิวแค่หนึ่งสองสามพอแล้วก็ครอบครัวแห่งปี
ครอบครัวแห่งปีแล้วก็เย้
จะได้เป็นเสียงมันจะแบบนี้ไง
ไม่ครอบครัวแห่งปีเย่เราจะง่ายกว่า
อ่ะเดี๋ยวกล้องกล้องพี่เบลบ้างกล้องพี่เบล
เขาบอกให้เสียงเบาเนี่ยทำไม่ได้เลย